สวัสดีครับ พบกับครูพี่มดในเพจติวเข้าใน10ทุกเหล่า แล้วก็ช่อง YouTube CaptMod Channel นะครับ วันนี้นะก็ มาพบปะพูดคุยกับน้องๆนะครับ ที่ เตรียมตัวสอบทหารตำรวจนะหรือว่าผ่านสนามสอบมาแล้วนะครับ ก็มาเล่าเป็นทำไงมารีวิวเนาะมารีวิวแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ นะครับที่ผ่านมานะ มีทั้งน้องที่สมหวังน้องที่ผิดหวังนะครับ ก็เลยอยากจะมา พูดคุยกันนะพูดคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแล้วกันนะครับ <coughs> พอดี ขับรถอยู่นะครับ ก็เลย อยากจะมาไลฟ์นะ ก็ เป็นในรอบหลายวันนะที่พี่ไม่ได้มาไลฟ์เลย นะครับ ก็ อยู่ในช่วง ที่ผ่านมานี่ก็อยู่ในช่วงที่พาไปสอบด้วยนะครับ ติวจริงจังอะไรหลายอย่างนะครับ ก็เลยแทบไม่มีเวลาจะมาไลฟ์เลยนะครับ น้อยมากเวลา อันนี้ก็เคลียร์จะหมดแล้วนะครับ จะหมดน้องคอร์สที่มาอยู่ประจำแล้วนะ ก็เลยอาจจะพอมีเวลาขึ้นมาสักนิดนึงนะครับนะ อาจจะมีเวลาขึ้นมาสักนิดนึงนะ ก็ คอร์สนะครับที่มาอยู่ประจำก็โอเคนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรอยู่นะครับหลายนายนะ อันนี้ก็ อยู่ในช่วงรอประกาศผลด้วยนะครับ ก็มีคนที่ประกาศผลทั้งรอบแรกรอบ2แล้วนะครับ ก็จะมี น้องๆจากอากาศ นะครับจากทหาร เรือนะ จากก็ ติดเข้าไป2คนนะครับ2คนก็ติดตัวจริงทั้ง2คนนะครับ ก็แสดงความยินดีกันกับพี่เต้ยแล้วก็พี่โอ๊คด้วยนะครับของคนนี้ก็เป็น น้องม.ปลายที่เก่งมากครับเก่งมากที่ติวด้วยกันมานี่เก่งมากนะครับพี่เต้ยนี่ติด4เหล่านะครับเอ้ยยังไม่4นะแต่วันที่11เนี่ยพี่คิดว่าไม่น่าพลาดนะครับพี่เต้ยนี่4เหล่านะ พี่โอ๊คนี่ น่าจะ2เหล่าเพราะว่าทรไม่ไปสอบเนาะนะครับ ก็ แสดงความยินดีด้วยนะก็พี่โอ๊คก็ ลองดู อีกอันหนึ่งก็คะแนนนักเรียนใน10เนาะนะครับ ก็ลองดูว่า ยังลองดูไทม์ไลน์นะครับลองดูไทม์ไลน์ว่า นักเรียนจากอากาศให้รายงานตัวทำสัญญาอะไรยังไงวันไหนนะครับ ก็ลองดูเนาะ ส่วน พี่เต้ยเหมือนกันนะครับพี่เต้ยเหมือนกันเพราะว่าพี่เต้ยหวัง อะไรหวังตำรวจเนาะหวังตำรวจนะครับพี่เต้ยหวังตำรวจก็ ลอง ตำรวจประกาศผลรอบแรกวันที่11นะครับประกาศผลรอบแรกวันที่11แต่ว่าตำรวจจะดีหน่อยก็คือก็จะมีบอกว่าเป็นตัวจริงเลยอะไรเงี้ยนะครับเป็นตัวจริง ได้คะแนนเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับมันก็ สามารถเอามาตัดสินใจกันกับของนักเรียนจ่าอากาศได้นะครับ ก็ถือว่าลองดูเนาะ อีกประมาณมะรืนแล้วนะครับวันจันทร์ก็ประกาศแล้วนะครับ <coughs> ก็ ดีใจครับดีใจปีนี้ก็ถือว่า ค่ายติวของพี่มดก็ ได้รับความ สำเร็จอยู่นะครับประสบความสำเร็จอยู่ ถือว่าประสบความสำเร็จกว่าทุกปีนะครับเพราะว่าปีนี้ก็เด็กมาติวเยอะนะครับเด็กมาติวเยอะแล้วก็ ติดเยอะด้วยนะครับ ติดเยอะด้วยก็เลย ดีใจนะดีใจแล้วก็ที่ได้ เป็นส่วนหนึ่งในการที่ ร่วมด้วยช่วยกันกับน้องๆนะครับส่งน้องๆไปถึงฝันที่ต้องการนะครับ <coughs> ส่วนใครที่ผิดหวังนะครับผิดหวังก็ พี่มดก็ จะดูแลนะครับจะดูแล ไม่ว่าจะเป็นการ ให้กำลังใจนะครับ การจิตวิทยานะครับให้กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แล้วก็เพราะว่าพี่ก็เคยผิดหวังมาก่อนนะ แล้วก็มีคนให้กำลังใจนะครับ มีคนให้กำลังใจมี คนปลุกเร้านะครับเราก็กลับมาสู้นะ เราก็จะได้กลับมาสู้นะครับ <coughs> ก็ ใครมีอะไรก็สามารถ สอบถามได้เลยนะครับ พี่ไม่แน่ใจว่า อันนี้แชทมันไม่ขึ้น แชทสดแสดงข้อความทั้งหมด โอเค นะครับ ถ้าใครมีอะไรก็สามารถ แชทถามได้เลยนะครับแชทมาทักทายได้เลย นะครับไม่ได้ ไลฟ์นานก็ ไม่ค่อยอันนี้มันใช้มือถือไลฟ์ด้วยนะครับก็เลยอาจจะ ตะกุกตะกักเพราะว่าพี่ก็ขับรถด้วยนะครับอยากจะมาไลฟ์ อยากจะมาเจอน้องๆอยากจะมาทักทายนะครับ <coughs> ก็ รอผลเนาะรอผลวันที่11นะครับของพี่ตำรวจนะประกาศผลท้ายสุดนะครับ อันนี้พี่จะโฟกัสถึงของประทวนเนาะระดับประทวนหรือระดับใน10ของทุกเหล่านะครับส่วนเตรียมทหารพี่จะไม่ได้โฟกัสเนาะนะครับต้องขออภัยน้องๆด้วยเนาะเพราะว่า ขออนุญาตโฟกัสที่ติวเข้าใน10ทุกเหล่านะครับตามคอนเซปต์ของเพจแล้วก็ตามคอนเซปต์ของพี่ด้วยเพราะว่าพี่ก็อยากจะเน้นตรงนี้มากกว่านะครับ <coughs> มีอะไรก็สามารถพูดคุยกันได้เลยนะครับ ที่ไม่เห็นแชทน่าจะยังไม่มีใครแชทขึ้นมานะครับ ถ้าใคร คนที่ดูอยู่2คนก็ขออนุญาต รายงานตัวหน่อยได้ไหมว่าเป็นใครอะไรยังไง แต่คงก็เป็นเจ้าเดิมนั่นแหละนะ ไม่มีใครว่าแฟนคลับพี่มันไม่มีใครเกิน10คนน่ะนะ ก็ขออนุญาตรายงานตัวให้พี่รู้หน่อยว่าใครดูพี่อยู่นะครับ อ๋อดิว ขอบใจเธอมาก โอเคดิว ขอบใจมากน้อง ไอ้ดิวก็เราก็รอวันที่19นะครับ รอวันที่19 <coughs> คิดว่าไม่น่าพลาดของแก๊งพวกเรานะครับ <coughs> วันที่19ก็ลองดูว่า อ๋อข้าวฟ่าง อ๋ออันนี้ก็เป็นโอเค ข้าวฟ่างกับดิว ขอบใจมาก <coughs> ข้าวฟ่างถึงบ้านปลอดภัยนะ ก็ นักเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ ก็เดี๋ยว สำหรับพอดีพี่เคย คุยกับข้าวฟ่างไว้นะ เดี๋ยวในเรื่องของการบรรจุนะครับน้องผู้หญิงเนี่ย เดี๋ยวพี่ขอโทรถามกำลังพล ใหญ่ก่อนนะครับ ว่า ช่างฝีมือทหารผู้หญิงเนี่ยพี่คิดว่า มันไม่น่าพลาดนะครับสมทบนะอันนี้พูดถึงสมทบนะครับพูดถึงสมทบนะ เพราะว่าการบรรจุเนี่ยมันก็จะเรียงเกรดของน้องผู้หญิงแล้วก็รับบรรจุนะครับ แต่พี่ก็แปลกใจว่าเพราะว่าพี่มุกบอกว่าปีที่แล้วอ่ะผู้หญิงอ่ะรับเยอะมากเลย หมายถึงว่าเข้าไปเรียนนะ ครับแต่ว่าบรรจุเนี่ย พี่คิดว่าเขาก็คงจะพูดเฉยๆแหละเพราะว่าผู้หญิงอ่ะ จะเอาบรรจุมาจากไหนนะครับถ้าไม่ใช่นักเรียนช่างนะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ว่าเดี๋ยวพี่ขอเช็คในรายละเอียด ลึกๆก่อนนะครับ เพราะว่าพี่อุตส่าห์แนะนำข้าวฟ่างไปนะครับพี่ก็อยากจะรับผิดชอบส่วนนี้เดี๋ยวพี่จะขอ ถามผู้รู้ให้ชัดเจนดีกว่านะครับแต่ผู้ชายพี่ confirm แล้วว่าไม่ ลดการบรรจุลงนะครับลดการบรรจุลงจริงๆนะครับอันนี้ก็ต้องชี้แจงตามนี้เลยนะครับแต่ว่าผู้หญิงพี่คิดว่า มันยังไม่มีมาตรการลดผู้หญิงอ่ะเพราะว่าผู้หญิงมันก็มีจำนวนเท่าเดิมอ่ะในการเข้ามาบรรจุนะครับ ส่วนของดิวนะครับภาพปกติก็ลองไปประมาณการนะครับ เราดูค่าใช้จ่ายเลยคร่าวๆเลยนะครับ ตอนที่แรกเข้าอ่ะสมัยพี่มัน 32,000 อ่ะนะครับ เมื่อ20ปีที่แล้วอ่ะเกือบ20ปีที่แล้วคือ 32,000 นะครับ ส่วน ปีนี้ก็คิดว่าประมาณ 50,000 ไหมพี่ไม่แน่ใจนะครับลองไปเช็คดูแต่เสียครั้งเดียวนะครับ เสียครั้งเดียวแล้วก็ยาวเลยเหมานะครับ ไม่น่ามีอะไร ก็ลุ้นผลวันที่ 19 นี่แหละนะครับ อยากจะให้แก๊งพวกเราติดไปเยอะๆเนาะ นะครับติดไปเยอะๆนะ อย่างน้อยก็ได้เป็นเพื่อนกันเลยไม่ต้องไปทำความรู้จักกันใหม่นะครับ ก็ จะเล่าเพราะว่าตอนนี้ก็มี2คนเนาะเป็นนักเรียนช่างนะครับที่สอนนักเรียนช่างพี่ก็คงจะไม่ได้พูดถึงโรงเรียนอื่นเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวพูดถึงนักเรียนโรงเรียนช่างเลยแล้วกันนะครับ เข้าไป ปีแรกนะครับปีแรกหรือว่าเทอมแรกเนี่ยก็จะฝึก หนักสักนิดนึงนะครับ6สัปดาห์แรกเนาะตามที่ หลักการของโรงเรียนทหารก็6สัปดาห์แรกนะครับ มันก็จะมีการฝึกนะครับทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับ ในการฝึกเนี่ยนะครับเขา ทำไมถึงต้องฝึกหนักขนาดนั้นเพราะว่า มันไม่ใช่ฝึกแค่ด้านร่างกายให้เราร่างกายแข็งแกร่งนะครับ มันฝึกในด้านร่างในด้านจิตใจด้วยนะครับฝึกในที่นี้เราจะมีอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นก็คือ ด้านระเบียบวินัยนะครับด้านการเชื่อฟังคำสั่ง นะครับ อย่างเช่นอย่างตามที่พี่ลีโอไปได้บอกไปนะครับว่า สอนเขาจะมีการฝึกไปทำไม ฝึกหรือว่าซ่อมไปทำไมอะไรเงี้ยนะครับก็คือทหารเนี่ย หลักการสำคัญก็คือการเชื่อฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชานะครับอันนั้นเป็นหลักการสำคัญนะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องฝึกนะ6สัปดาห์แรกเนี่ยก็ต้องเหนื่อยหน่อยผอมแหละใครอ้วนก็ผอมอ่ะ นะครับ ใครอวบก็ผอมเลย ทรงดีเลยแหละนะครับแต่ว่าจะดำนะตากแดด นิดนึงนะครับ ก็ แต่คนมีภูมิอย่างแก๊งม.4 ม.5 ก็ไม่น่าจะ ตื่นตัวไม่น่าจะตื่นตระหนกอะไรนะครับ ถ้าผ่านค่ายพี่ไปก็ ไปที่นู่นก็สบายนะสบายอยู่นะครับ พี่ไปบัฟไว้หลายคนแล้วแหละ พวกนักเรียนครูฝึกหรือว่านักเรียนช่างรุ่น62อ่ะ62 61อ่ะนะครับ บอกว่าให้เกรงใจ เด็กที่มาจากค่ายพี่มดด้วยนะครับบอกไปแล้วแหละนะอย่าซ่อมเยอะ นะครับวันนั้นเข้าไปคุยแล้ว <laughs> อ่ะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ไม่มีอะไร ก็ เช้านี้เป็นวันแรกนะดิวเป็นวันแรกเขาฟังที่ ตื่นมาแล้ว <laughs> ไม่ต้องใช้หัวสมองอะไรเยอะ นะตื่นมาถือว่าเป็นวันพักผ่อนนะครับถือว่าเป็นวันพักผ่อน นะ นานๆจะได้พักผ่อนที แต่ว่าก็คิดถึงทุกคนนะครับตื่นมาแล้วไม่ได้ดูแลเด็กๆก็คิดถึงอยู่นะครับ ก็ตามที่ได้บอกไปนะครับ ก็ โอเคดิวเยี่ยมมาก พี่ไม่ใช่สายโหดเนาะนะครับพี่จะเป็นสาย วิชาการสายแนะนำนะครับก็เลยไม่ได้มีความโหดอะไรเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็จริงใจกับน้องๆนะครับอยากจะให้น้องๆสอบได้นะมีเรื่องอะไรเราก็มาคุยกันได้ตลอดนะครับ <coughs> ว่าเราปรับความเข้าใจกันได้การอยู่คนหมู่มากมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับก็ต้อง สร้างความเข้าใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกคุยมั่งการอบรมรวมมั่งอะไรเงี้ยนะครับ หลักๆแล้วก็อยากจะให้น้องๆทุกคน อยู่กันอย่างสงบอยู่กันด้วยความเป็นบัณฑิต นะครับของพี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะ <coughs> ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับขอช่วงนี้ก็ ไหว้พ่อไหว้แม่เนาะนะครับไหว้พระนะไหว้พระไหว้พ่อไหว้แม่นะครับขอพรจากท่านนะ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก็ หลังสงกรานต์วันที่19ก็จะได้รับข่าวดีกันนะครับก็จะได้ทำให้ พ่อแม่ท่านได้สบายท่านได้ภูมิใจนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเช้านี้ก็เป็นการทักทายนะถือว่าโอเคเป็นน้องๆในทีมที่เข้ามาดูกันนะครับก็ขอขอบใจ แล้วก็ขอให้รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับถึงแม้ว่าผลมันจะยังไม่ออกแต่ก็ อยากให้รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ เพราะว่า มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต นะครับ การที่ไปเล่นสงกรานต์การที่ไปเล่นอะไรที่มันเต็มที่ กินเหล้าเมายาขับมอเตอร์ไซค์นะอันนี้สายบ้านนอกนะสายบ้านนอกจะเป็นอย่างนั้น นะ กินเหล้าขับมอเตอร์ไซค์นะ นะครับไปกินซอยจุอะไรกินเหล้าขาวอะไรอย่างงี้ ไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันก็ไม่คุ้มกันนะครับ จบก่อนนะจบนักเรียนช่างก่อนค่อยกินนะครับ <laughs> เหล้าขาว หรือกินพออยากรู้อยากลองก็ เล็กๆน้อยๆนะครับพอมันสนุกสนานนะแต่ว่าอย่าลืมโฟกัสสิ่งที่เราจะต้อง รอลุ้นนะครับไม่ใช่ว่า ประกาศผลมามีชื่อแล้วไปขาหักที่ไหนอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะแย่เอานะครับ นะ <coughs> ข้าวฟ่างเดี๋ยวพี่หาข้อมูลนะครับ เดี๋ยวดิวก็ ดูแลแม่นะครับ แล้วก็ เก็บเนื้อเก็บตัวนะครับ แล้วก็ไหว้พระนะครับ บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ นะ ตอนพี่สอบทุกสนามพี่ก็บนไว้ทุกสนามนะครับ ก็อย่าลืมไปแก้บนนะครับ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ ท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปก็ คงจะไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอฝากให้น้องทุกคนนะครับ รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ ยังไงอะ <coughs> ก็ขอให้ ไปพักผ่อนกับครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ รอลุ้นผลนะสำหรับนักเรียนช่างก็19นะครับ โอเค อีกขอฝากนิดนึงนะครับ พอดีขายของนิดนึงนะครับ ก็พอดีมันมีคอร์ส ใน10ตำรวจกลุ่มเทคนิคนะครับ น่าจะเป็นท้ายๆสุดแล้วแหละนะครับ ที่สอบของตำรวจนะ ต่อไปก็จะเริ่มปีงบประมาณใหม่เป็นอำนวยการเป็นอะไรไปนะครับ แต่ว่าคอร์สสุดท้ายก็จะมีตัวของใน10เป็นช่างเทคนิคนะครับใน10ตำรวจนะครับตำรวจที่เป็นช่างเทคนิคช่างไฟฟ้านะครับ ก็รับ35อัตรานะครับ พี่ก็รับติวเพราะว่าพี่ก็จบวิศวะโดยตรงนะครับ ก็คิดว่าน่าจะติวได้นะครับ เพราะว่าก็ใช้เวลาวิชาความรู้ในการติวไอตัวคณิตศาสตร์พื้นฐานของตำรวจอยู่นะครับ ก็ขอฝากไว้เนาะถ้าใครสนใจก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปใต้ไลฟ์สดได้เลยนะครับ โอเคดิวโอเคข้าวฟ่างขอบใจมากกินข้าวเช้ามีความสุขในวันนี้ครับ Happy Saturday โอเค สวัสดีครับ